สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาถึงที่วัดมิการามนะครับ ว่าไปชมของโบราณสถานในแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ มาถึงแล้วครับวันนี้คือ โบราณโบราณแท้ๆนะครับ หลายร้อยปีของประเทศไทยนะครับ ที่นี่คืออยุธยานะครับ อยุธยา เป็นเมืองเก่านะครับ ของโบราณ <coughs> เราก็จะพาเดินไปหลายวัดหลายวาที่นี่คือวัดมิการามนะครับ แต่ก็นี้ที่มองเห็นนี้คือ จะเป็นพระปูนปั้นนะครับ เห็นแค่หน้าตักหน้าอกเหลือแต่ก้อนอิฐนะครับ นี่ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะพาเดินเข้าไปอีกที่หนึ่ง อันนี้ก็คือพระองค์ดำหรือพระ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรานะครับ ทหารผู้ กล้าของ สยามนะครับ ที่นี่อยุธยาครับ มาเที่ยวเดินเที่ยวอยุธยาด้วยกันนะครับ วันนี้ มาชมของเก่าโบราณ นะครับ ของเก่าจนถึงกับเก่ามากเลยนะครับ เก่าหลายร้อยปี นะครับ เก่าหลายร้อยปีมาก ขออนุญาตขึ้นไปเหยียบนะครับ ไปชม ตอนนี้น่าจะอยู่ ในระยะที่ชำรุดทรุดโทรมหรือ จะเริ่มบูรณะให้คนเข้าชมได้ นะครับเริ่มปิดห้ามขึ้น ห้ามขึ้นห้ามเข้านะครับ ในบริเวณที่อันตราย เพราะว่าผุพังไปตามกาลเวลา ผุพังไปตามกาลเวลา อันนี้ก็เป็นเจดีย์เก่า หลายๆแห่งในอยุธยานะครับ เขากำลังจะบูรณะ ให้ ดูดี ให้ใกล้เคียงของเก่านะครับ อันนี้คือเจดีย์ที่หักลงมาเหมือนกันเช่นกันนะครับ อันนี้เจดีย์ที่หักลงมาจากด้านบน นะครับ หลายร้อยปี เหลือแต่ซากอย่างนี้เลยนะ นี่หักลงมาจากด้านบน อย่างนี้เลยนะครับ พาเดินพาชม ของเก่าโบราณ พาชมได้เท่าที่ จะพาเดินได้ นะครับ สวยงามเดี๋ยวพามาครับ อากาศปักไหว้พระนะครับ พระไหว้พระด้วยกันนะครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยา ไปแล้วครับเพื่อนๆเราออกเดินออกไปแล้วนะครับ เดินออกไปแล้วนะครับ ครับเดินออกไปแล้วครับ ออกมาชมข้างนอกด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับหลังใหญ่มาก แต่ตอนนี้เขาห้ามขึ้นเพราะว่ามันชำรุดทรุดโทรมเป็นอันมาก อันตรายนะครับเลยไม่ให้เข้าชม <coughs> ชมได้เฉพาะด้านนอกด้านในเข้าไม่ได้ อย่าลืมติดตามทางช่องนะครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ วันนี้พามาเดินมาเที่ยวที่อยุธยานะครับ นั่งรถไฟจากกรุงเทพมาที่อยุธยาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ วัดธรรมิการามนะครับ ทีนี้พามาเที่ยวมาชมไหว้พระนะครับ
ชิดกันหมดเลยเนี่ย
มันคงชำรุดทรุดโทรมมากอันตรายไม่ให้เข้า
เข้านี่เขาเขียนว่าอะไร เขาให้เข้า
นี่นะครับคือของเก่าของแก่ของประเทศไทยนะครับ ที่นี่คืออยุธยาครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวมาชมไหว้พระนะครับ ที่วัด ที่วัดวาอารามนะครับ นี่คือพระเศียรนะครับ องค์ใหญ่มาก เป็นทองเหลืองเป็นทองแดง ทองแดงทองเหลืองนะครับองค์ใหญ่มากประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ แต่ไม่ทราบว่าเอามาจากตรงไหน นะครับ ใหญ่มาก